นะอาจารย์คมไตรเวท
สวัสดีครับคลิปนี้ผมอยู่ในบรรยากาศ
ได้มาร่วมอนุโมทนาบุญและมาอนุโมทนาทาน
อุปสมบท หมู่หล่อพระ ประธาน
ในงานพิธีหล่อพระและอุปสมบทนาคหมู่ณวัดยางโทนแห่งนี้ก็
ศาลาการประเรียนนะครับ ขณะนี้อาจารย์คมกำลัง สวดมนต์ให้โอวาท
รู้สึกมีความยินดีนะอันดับแรกเลยก็ขออนุโมทนาก่อนนะบุญกุศลนั้นเป็นมหากุศลในพุทธนะสั้นๆแล้วก็คร่าวๆเราได้เกิดมาชาติหนึ่งได้พบพระพุทธศาสนาถือว่าเป็นบุญเป็นกุศลเป็นวาสนาของเราโดยแท้
นาคที่มาบวชนะครับ
และโดยเฉพาะเราได้เกิดมาเป็นชายนะเมื่อได้เกิดมาเป็นชายและอยู่ใต้ร่มเงาแห่งพระพุทธศาสนา ได้มีโอกาสบรรพชาอุปสมบท ในพระพุทธศาสนานี้ ยิ่งถือเป็นวาสนาอันยิ่งใหญ่ฉะนั้นในวันนี้พ่อนาคทั้งหลายนะได้สมัครใจมาร่วมอุปชาและก็อุปสมบทเป็นพระภิกษุในพุทธศาสนา ซึ่ง ทุกคนที่เกิดมาในพุทธศาสนาที่เป็นชายนี้ใช่ว่าจะได้บวชทุกคนนั้นก็หาไม่ ฉะนั้นในวันนี้ถือว่าเป็นวันมงคลและเป็นวันโชคดีที่สุดของเรา ในชาตินี้ที่เราได้เกิดมา เราจะอุปสมบทเป็นภิกษุอยู่สักกี่วันก็ตามก็ถือว่าเป็นอานิสงส์บุญแก่เรา และถ้าหากว่านาคท่านใดนะเมื่ออุปสมบทแล้วได้อยู่จำพรรษาตลอดครบถ้วนไตรมาสก็ยิ่งถือว่าเป็นโชคดีอันยิ่งใหญ่ ฉะนั้นเมื่อได้บรรพชาและอุปสมบทแล้วนะ ก็อย่าได้นิ่งนอนใจนะอย่าได้นิ่งนอนใจนะสอบถามภิกษุที่บวชก่อนก็ดีพระอุปัชฌาย์อาจารย์ก็ดี นะว่าการภิกษุเป็นภิกษุนั้นเราจะต้องรักษาธรรมวินัยอะไรบ้าง มีข้อห้ามอะไรบ้างมีข้อปฏิบัติอะไรบ้างนะพยายามศึกษาแล้วก็ยึดถือธรรมวินัยเป็นสำคัญนะ เมื่อเราบวชแล้วเราจะได้บุญหรือไม่ได้บุญอยู่ที่การรักษาธรรมวินัยนะไม่ใช่แค่ว่าเราได้มาโกนศีรษะเราได้มาเข้าโบสถ์นะเราไม่ได้ขอบวชกับอุปัชฌาย์ผู้สวดเราได้ครองผ้ากาสาวพัสแล้วจะได้บุญนะอันนี้เรายังไม่ได้นะยังไม่ได้ บุญที่เราบวชเป็นองค์พระเสร็จเรียบร้อยในอุโบสถนั้นบุญนั้นจะตกอยู่แก่เจ้าภาพทั้งหลายนะตกอยู่แก่เจ้าภาพทั้งหลาย แต่บุญที่เราจะได้เป็นการส่วนตัวของเรานั้นคือบุญที่จะต้องรักษาธรรมวินัย เราจะอยู่3 วัน 7 วัน 15 วัน จะอยู่1 เดือน 3 เดือนหรือว่า1 พรรษาตลอดครบไตรมาสก็ดี ถ้าหากว่าเรายังดำรงอยู่ในเพศของภิกษุหรือว่าสมณเพศ เราเคร่งครัดในพระธรรมวินัยอันนั้นแหละเราจะได้บุญทุกวันและทุกยามทุกเวลา และจะเป็นบุญที่ติดตัวเราต่อไปและตลอดไปทั้งชาตินี้และภพต่อๆไปนะ ฉะนั้นเมื่อ บรรดาพ่อนาคนะทั้งหมดนะ ในวันนี้ที่ได้อุปสมบทแล้วนะก็พยายามนะรักษาธรรมวินัยเอาไว้ และถ้าหากว่าเราบวชอยู่หลายวันก็ศึกษาพระพุทธศาสนาความเป็นมานั้นเป็นอย่างไร พุทธประวัติก็ดีประวัติของพุทธศาสนาก็ดีหรือแม้กระทั่งพระสัทธรรมคำสอนต่างๆก็ดี เหตุเพราะว่าพระสัทธรรมคำสอนในพระพุทธศาสนานี้มีประโยชน์อย่างมากมายมหาศาล มีประโยชน์ในขณะที่เราดำรงสมณเพศอยู่ และมีประโยชน์ แม้แต่เราจะได้ลาสิกขาไปแล้วไปเป็นฆราวาสแล้ว เราก็ยังสามารถนำเอาพระสัทธรรมคำสอนขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้านี้ไปดำเนินชีวิตนะแม้กระทั่งเรื่องของธุรกิจการงานต่างๆนะถ้าเราได้มีโอกาสมีเวลาศึกษาเราจะรู้เลยว่าพระสัมมาสัมพุทธเจ้านี้ทรงเทศนาสั่งสอนไว้ทุกสิ่งทุกอย่าง พระองค์ไม่ใช่สอนเฉพาะบรรดาภิกษุสงฆ์เท่านั้นพระองค์สอนฆราวาสด้วยนะการดำรงเพศเป็นฆราวาสก็ดีการครองเรือนหรือว่าการครองคู่ก็ดี การทำมาหากินก็ดีนะ ในพระพุทธศาสนาของเรานี้สอนไว้อย่างละเอียดทั้งหมด สอนไว้อย่างละเอียดนะถ้าใครได้ศึกษาแล้วก็ยึดเอาไปปฏิบัตินะยึดเอาไปปฏิบัติชีวิตเราจะไม่มีตกต่ำเลย ไม่มีทางที่จะตกต่ำได้เลยจะมีแต่ความสุขความเจริญรุ่งเรืองและความสันติ นะมีความสันติสุข ฉะนั้นในวันนี้ถือเป็นวันมงคลอันสูงสุดในชีวิตของพ่อนาคนะ ทั้งหมดนะที่จะร่วมอุปสมบทในวันนี้นะ เมื่อเราได้มีโอกาสแล้วนะเราได้มีวาสนาบารมีที่ได้มีโอกาสบรรพชาอุปสมบทนะ และเมื่อโอกาสบรรพชาอุปสมบทนั้นเราก็อย่าปล่อยให้เวลานั้นมันเสียไปโดยเปล่าประโยชน์3 วัน 7 วัน 15 วัน 1 เดือนหรือว่า3 เดือนนะเราก่อโกยเอาผลประโยชน์ให้มากที่สุดในขณะที่เราได้ถือเพศสมณะอยู่นี้นะเอาเป็นเสบียงของเรานะเป็นเสบียงของเรานะเรื่องของบุญทานการกุศลทั้งหลายมันมีอยู่จริงอานิสงส์บุญมันมีอยู่จริง บุญไม่มีตัวไม่มีตนไม่มีรูปไม่มีร่าง บุญเป็นนามธรรมนะเป็นเพียงนามธรรมเท่านั้นไม่มีตัวไม่มีตนแต่บุญนี้เป็นพลังงานและเป็นพลังงานธรรมชาติที่สามารถคุ้มครองค้ำชูและเกื้อหนุนเราได้เสมอเสมอตลอดเวลานะและโดยเฉพาะเรื่องของอานิสงส์ของบุญทานทั้งหลายเหล่านี้ไม่ได้ใช้เฉพาะเดี๋ยวนี้เท่านั้นนะเมื่อเราได้ทำเนี่ยอานิสงส์บุญมันปรากฏขึ้นในทันทีมันเกิดขึ้นในทันทีพลังงานนี้เกิดขึ้นนะและมันยังสามารถค้ำชูเกื้อหนุนเราตลอดไปนะทั้งภพนี้ภพหน้าแล้วก็ภพโน้นเขาเรียกว่าภพชาติต่อๆไปนะเพราะว่าบรรดาสัตว์ทั้งหลายนะสัตว์ทั้งหลายที่ได้อุบัติมาบนโลกนี้อยู่ในวัฏจักรเวียนว่ายตายเกิดอยู่นี้นะมีหลายภพและหลายภูมิทั้งภูมิต่ำสุดถึงภูมิสูงสุดนะและในแต่ละภพละภูมิตั้งแต่ต่ำสุดถึงสูงสุดนั้น สิ่งที่สำคัญที่สุดในแต่ละภพละภูมิ สิ่งที่จะเกื้อหนุนค้ำชูเราในแต่ละภพละภูมิ ก็อาศัยแต่อานิสงส์แห่งบุญทานการกุศลนี้เท่านั้น และโดยเฉพาะอานิสงส์แห่งการได้บรรพชาอุปสมบทหรืออานิสงส์การบวชนั้น ในคัมภีร์ได้พรรณนาเอาไว้ว่ามีอานิสงส์อันยิ่งใหญ่ แล้วก็อย่าลืมนะอย่าลืมว่าเมื่อเราได้บวชแล้วเนี่ยอานิสงส์บุญอันเกิดจากการที่เราได้บวชหรือว่าได้บรรพชาอุปสมบทในคราครั้งนี้ แบ่งอานิสงส์แห่งบุญนี้นะอุทิศบุญกุศลที่เกิดขึ้นนี้ให้กับบรรพชนของเรานะบิดามารดาปู่ย่าตายายบรรพชนทั้งหลายที่ยังมีชีวิตอยู่ก็ดี ที่เสียชีวิตล่วงลับไปแล้วก็ดีหรือแม้กระทั่งบรรดาเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายนะอันเราได้เคยสบประมาทและพลาดพลั้งนะนับแต่อดีตชาติแสนสังขยาชาติชาติใดๆก็ดี เราได้เคยล่วงเกินไว้ด้วยทางกายก็ดีทางกิริยาวาจาก็ดีนะเราก็ขอแบ่งบุญนี้อุทิศชดใช้หนี้เวรหนี้กรรมให้ หรือแม้กระทั่งบรรดาเทวบุตรเทวดาทั้งหลายเจ้าที่เจ้าทางผีเสื้อวัดตาเจ้าวัด ในอารามที่เราได้อยู่จำพรรษานั้นก็ดี เราก็กรวดน้ำอุทิศบุญอุทิศกุศล ให้บรรดาดวงจิตดวงวิญญาณทั้งหลายเหล่านั้นได้อนุโมทนาบุญและอนุโมทนาทานกับเรานะและโดยเฉพาะการเป็นภิกษุนะการเป็นภิกษุนั้นในพระธรรมวินัยนะก็ได้มีปรากฏเอาไว้แล้วว่า เราจะต้องอยู่อย่างสมถะและสันโดษนะ เราละเพศฆราวาสแล้วนะเข้าสู่ธรรมวินัยแล้วเราเป็นสมณะเพศแล้ว เราจะ ประพฤติปฏิบัตินะเหมือนอย่างที่เราเป็นฆราวาสนั้นไม่ได้นะ กิริยาท่าทางต่างๆก็ดีนะแม้กระทั่งกิริยาท่าทางต่างๆก็ดี ในขณะที่เราเป็นฆราวาสนี้นะเราจะทำอย่างไรก็ได้เราจะทำอะไรก็ได้แต่เมื่อเราไปครองสมณะเพศแล้ว คำว่าสมณะสารูปนะสมณะสารูปนั่นก็คือจะต้องสำรวมระวัง กิริยาอันใดก็ดีคำพูดอันใดก็ดีอันไม่เหมาะสมกับการที่เป็นสมณะเพศเราก็ต้องละนะเราจะไปพูดกระโชกโฮกฮากเหมือนดังฆราวาสเขาไม่ได้นะเราจะไปทำกิริยาต่างๆอันดูแล้วไม่น่าเคารพเลื่อมใสดังฆราวาสก็ไม่ได้ แม้กระทั่งแนวคิดหรือการคิดนะมันจะต้องฝึกไปเรื่อยๆนะฝึกไปเรื่อยๆจนกระทั่งสุดท้ายเราก็จะชินนะมันจะค่อยๆชินไปเองนะ ในพระธรรมวินัยของพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะที่ได้ทรงกำหนดเอาไว้นั้น ถ้าหากว่าผู้ใดประพฤติปฏิบัติได้นะประพฤติปฏิบัติตามพระธรรมวินัยนั้นได้ไม่จำเป็นจะต้องเป็นเกจิที่มีชื่อเสียงโด่งดัง ไม่จำเป็นว่าจะต้อง บวชมาแล้วนับ10 ปีหรือหลายสิบปีนะไม่จำเป็นว่าจะต้องมีสมณศักดิ์สูงส่ง เป็นแค่พระธรรมดาเป็นพระหนุ่มธรรมดาหรือเป็นแค่พระหลวงตาธรรมดา ถ้าหากว่าเรามีสมณะสารูปที่ดีถ้าหากว่าเรายึดถือธรรมวินัยที่ดีอย่างเคร่งครัดก็จะเป็นที่ศรัทธาเลื่อมใสแก่สาธุชนทั้งหลาย ฉะนั้น ในวันนี้ก็ถือว่าเป็นโอกาสดีของตัวข้าพเจ้าเองเช่นกันที่ได้มีโอกาสนะ ขึ้นมาชี้แนะนะ อย่าใช้คำว่าให้โอวาทเลยนะการให้โอวาทคือการสอนเอาเป็นว่าขึ้นมาชี้แนะก็แล้วกัน ในฐานะที่ว่าได้เคยอุปสมบทมานะได้เคยรักษาพระธรรมวินัยมาแล้วนะก็คือว่ามีความรู้นะก็ไม่ถึงกับมากมายอะไรนะมีความรู้ติดตัวมาบ้างนะเพราะว่าได้ผ่านประสบการณ์จากการเป็นพระภิกษุมาก่อนนะก็เลยขอมาชี้แนะเล็กๆน้อยๆนะเล็กๆน้อยๆและสุดท้ายนี้ก็ขออวยพร ให้กับบรรดาพ่อนาคทั้งหลายทุกท่านนะเมื่อได้บรรพชาอุปสมบทแล้วนะก็ขอให้เจริญในทางธรรมนะขอให้เจริญในทางธรรมและเมื่อได้ลาสิกขาบทออกไปสู่เพศของคฤหัสถ์แล้วก็ขอให้เจริญในทางโลก ให้ทำมาหากินเจริญรุ่งเรืองและประสบความสำเร็จนะสมดังที่เราได้ปรารถนามีความมั่นคงและสันติสุขตลอดไปด้วยเถิด
ก็ท่านอาจารย์คมไตรเวทย์ก็ได้ พูดคุยนะ พูดคุยให้คำแนะนำ พ่อนาค ก็พอสมควรแก่เวลา ญาติโยม บ้านยางโทนหลายคน คงจะเคยเห็นชาวบ้านวังตะขบก็เคยเห็น เพราะว่าอาตมาก็ไปทำที่วัดวังตะขบเยอะ เฉพาะ ท่านอาจารย์คมนี่ ให้ปัจจัยอาตมาไปทำที่วัดวังตะขบนี่ก็น่าจะประมาณล้านหนึ่งแล้วนะ ส่วนที่นี่อุโบสถหลังนี้ก็ ท่านอาจารย์คมก็